You want me like the other boys do.
เล่นอะไรกัน เวนแม่งเอาไป3ตัวพอเหอะ <laughs> อีพวกควยเอ้ยคนลำบากมันกู <laughs> เดี๋ยวมึงลาดกูทำไมควย ก็จิตกระใจกูไม่อยากเล่นแล้วอะกูเจอช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียวกูอยากเลิกเล่นแล้วอะควย ความเหี้ยของคนแท้ๆ สนุกแล้ววะเกมนี้ กูไม่ชินเลยวะกูชักดาวนะที่รุดไอ้สัตว์เลย คิดว่ามึงคุ้มมึงก็มา คิดว่ามึงคุ้มมึงมาจะเอาค่าหัวมาเสียคุ้มละ <laughs> อ้าวเรียบร้อยดิอย่างงี้ <laughs> ความชิบหายก็จะมาเกิดอยู่กับผมแทนแล้วตอนนี้ <laughs> 2 3 <laughs> ไม่ชนเลยสัสมึงทำความไว้ใจกูหมดไปแล้วคุย โอ้ย อย่าทำเขา อย่าทำเขา <laughs> เนี่ยให้มันรู้ซะบ้าง <laughs> ทีมนู้นมันเอาอะมันเริ่มดุว่ะวอร์วิกเข้าสเวนเข้าแล้วเรายิงระเบิดเรียบร้อยเลย ต้องหวังให้มันใจไม่ตดนะแล้วเข้าให้เรา เข้าเลยพวก แล้วกูจะช่วยมึงยังไง <laughs> กูชอบจริงๆเลยแบบเนี้ย เอาอยู่เนี่ย จริงๆไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะก็ปล่อย เออ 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 <laughs> สุดยอดว่ะสุดท้ายมันก็ออกลายให้เราเห็นต้นเกมโดนเชนกดตามที่เราวิแคะไว้ <laughs> มันหากูด้วยนะ <laughs> มาปะวะมา รอเลย บายจ้า <laughs> ตลกสัตว์ ไม่ได้เชนมันอยู่มันก็ตีกูตายสิพวก นู่นเนี่ยสนุกกว่า <laughs> Let come back ตีไม่ได้ <laughs> เข้าไปตีไม่ได้สไลด์มาฟันผมสองทีผมก็ตาย เข้าไปไม่ได้ใช่มันต้องออใหม่บาลอนใหม่เมื่อกี้เวนมาเดินตามหลังช้าไปไม่งั้นเรายิงทีเดียวหมดบ้านโลนแล้วปะ บ้านโลนแล้วมึงกล้าออกบ้านมาแล้ว <laughs> ออกมากูจะยิงบ้านมึงเลย งอกมาบ้านมึงแหกเลย <laughs> อย่าตายนะมึงวอร์วิกไอ้สัสชิบหายเลยนะวอร์วิกตายเนี่ยเลนมันดันแล้วเอาจบแล้ว ร้อยมึงยื้อไปอีกมึงก็เจอมหามังกรอ่ะ <laughs> อย่ายื้อเลยพวก โอ้ยป้อมเกิดไอ้สัตว์ <laughs> อยู่ดีป้อมแม่งโผล่เฉย <laughs> จีจีจัดๆเลยเกมนี้ไม่ใคร โยเนมดันบ้านไงอากาลีชอบช็อตนั้นนะ <laughs> เก็บสามเมีย
Yeah, boy.